เนี่ยนี่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ นี่คือบุญนะลูกนะ อย่างนั้นเวลาที่เราทำบุญในโลกมนุษย์ เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาก็รู้นี่ บุญเกิดขึ้นด้วยการอนุโมทนาบุญเขาก็สาธุการกระเทือนเลื่อนลั่น นั่นแหละถ้าเกิดว่าญาติเรานี่เป็นเทวดาขึ้นไปกำลังจะจุติเคลื่อนย้ายเราทำบุญพอดีพอดีอุทิศให้เทวดาที่เป็นญาตินะ อ่าเขาก็กำลังจะจุติเคลื่อนย้ายพอดีเขาได้ยินฟังก็สาธุการสาธุเกิดปั๊บใหม่อีก ต่อไปเพราะบุญเกิดขึ้นด้วยการอนุโมทนาบุญ เราต้องเข้าใจอย่างนี้นั้นหัวหน้าเทวดาปั๊บนี่หัวหน้านี้จะเป็นผู้มีบุญกว่า บริษัทบริวาร ต้องเข้าใจได้ว่าเนี่ยผู้มีบุญมากก็จะเออผู้มีบุญธรรมดาขึ้นไปปั๊บนี่เป็นหัวหน้าปั๊บก็จะมีบริวารห้าร้อย นั่นแหละผู้มีบุญต่อไปอีกก็จะมีบริวารพันหมื่นแสนล้าน ผู้มีบุญมากก็เหมือนมหาบพิตรท้าวสักกะมีบริวารนางบำเรออยู่แสนโกฏ ลูกพี่นาดูนะลูกนะ นี่คือ ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นโลกต่างๆนี่ เราก็เปรียบเสมือนญาติกันไม่ใช่หรือพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ถ้ากามโลกรูปโลกและอรูปโลกนี่เราเป็นญาติกันหมดนะลูกนะ เคยเกิดเคยตายเคยเป็นวงศาคณาญาติในบางชาติก็เป็นพ่อเป็นแม่กันในบางชาติก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้าเป็นผัวเป็นเมียกันไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นญาติกันและไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน จะบอกว่าคนนี้ไม่ใช่ญาติคนนั้นไม่ใช่ญาติไม่ได้นะลูกนะ นั่นน่ะแต่การเวียนว่ายตายเกิดมันยาวนานนี่แหละความทรงจำสัญญาจำได้หมายรู้มันตัดขาดไปแต่ถ้าสัญญาจำได้หมายรู้ตัวนี้มันไม่ตัดขาดกันมันจะหมุนเข้าหากันก็เหมือนกับเคยที่รักกันอย่างนี้เห็นหน้ากันปื้อเข้าหากันเลยนะลูกนะ นี่แหละ นี่มันตัดไม่ขาดแต่ที่เคยชังกันเห็นหน้ากันโอ้กูไม่พอตาไอ้นี่เว้ยเห็นไหมนั่นเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ ทั้งที่ไม่เคยเจอหน้ากันเห็นหน้ากันไม่ได้ก็จะฆ่ามาเลยไอ้นี่นั่นละ ก็เหมือน คนเราที่เคยช่วยกันมาเคยรักกันมาพอเห็นหน้ากันปั๊บอู้มันผูกพันกันบอกไม่ถูกเหมือนจำได้อะ นี่ขอให้ลูกช่อง ยูทูบ กินกับปากเข้าใจนะลูกนะนี่แหละที่บอกว่าวันนั้นที่ลูกเขาเขียนมาเพื่อ ทำบุญให้กับหัวหน้าเทวดา คือหัวหน้าเทวดาปั๊บนี่จะมีบริษัทบริวารมากๆอย่างนั้น ถ้าเราเราเราไม่ได้เจาะจงตอนแรกใช่ไหมล่ะเมื่อเราไม่เจาะจงปั๊บเนี่ยไอ้เทวดาทั้งหลายก็จะรับเสมอกันหมด แต่ถ้าเจาะจงเหมือนเขียนมาวันนั้นผู้ที่ปฏิบัติจะรับทราบ การสาธุการของเทวดาทันทีว่าเทวดาเขาชอบหรือไม่ชอบ ขอให้ช่อง กินกับป่ารับทราบนะลูกนะ นี่แหละ ลูกต้องเข้าใจด้วยว่า การประพฤติปฏิบัติตามกับการเรียนเฉยๆต่างกันเราฟ้ากับดินนะลูกนะ เรียนพระไตรปิฎกจบลงถ้าไม่มีความศรัทธาก็ไม่มีประโยชน์นะลูกนะ เนี่ยแต่ถ้าเรียนพระไตรปิฎกจบลงแล้วยิ่งมีความศรัทธาเจ้านี้ยิ่งแตกฉานรวมลงที่ใจด้วยความศรัทธาทั้งภาคปริยัติทั้งภาคปฏิบัติจิตเข้าสู่ปฏิเวทสมบูรณ์บริบูรณ์คือมีปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ผู้นี้เป็นผู้ที่สั่งสมบุญบารมีมามากยังสมบูรณ์บริบูรณ์หายากมากในสมัยปัจจุบัน คือได้อย่างก็เสียอย่างนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะนี่แหละที่เราบอกว่าลูกที่เขียนมานี่ลูกคงเข้าใจนะลูกนะเปรตอสุรกายอะไรที่จะรองรับเปรตไม่ก็เป็นบางจำพวกแค่นั้นบางจำพวกก็รับไม่ได้ นี่แต่ว่าภาคปฏิบัตินี่ มันจะเห็นว่าใครรับได้หรือรับไม่ได้ มันจะสัมผัส เพราะว่าจิตจะอยู่เหมือนกับสองโลกลูกเข้าใจไหมฟังให้ดีนะลูกนะจิตเหมือนกับอยู่ มันจะเหมือนกับมีช่องกลางกั้นตรงกลางอย่างนี้ นี่อันนี้มิติหยาบนี่มิติละเอียดเหมือนกับคู่ขนานกันไปอย่างนี้ เหมือนจะ เหมือนกับมิติหยาบก็จะเข้าไปหามิติละเอียดเหมือนมิติละเอียดเข้ามามิติหยาบเหมือนจะคู่ขนานกันไปรู้กันเห็นกันแม้นไม่ทุกขณะแต่ก็รู้กันเห็นกัน ดูเข้าใจอย่างนั่นแหละที่พระพุทธเจ้าจึงยกย่องสรรเสริญ ผู้ที่ เรียนไม่มากแต่ปฏิบัติ เราตถาคตไม่ยกย่องสรรเสริญผู้ที่เรียนมากแต่ไม่ปฏิบัติ เรายกย่องสรรเสริญผู้ที่เรียนน้อย หรือเรียนยังไงรู้ยังไงก็ปฏิบัติตามนั้นไม่มีในพระสูตรนะลูกนะ ลูกคงจะเข้าใจนะที่พ่อเทศน์ให้ฟังนี่นะและก็มีการอะไรล่ะ มีที่ พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้อีกพระสูตรหนึ่ง เราตถาคตสรรเสริญพระอยู่ป่าผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น แม้จะนั่งสับประงกอยู่ในป่าเราตถาคตก็ยัง สรรเสริญเพราะว่าผู้นี้ต้องการมรรคต้องการผลต้องการเป็นพระอรหันต์ต้องการหลุดต้องการพ้นอยู่เราไม่สรรเสริญพระที่มีฌานมีญาณแล้วอยู่ในวัด อยู่ในบ้านเป็นพระบ้าน เพราะฌานญาณเสื่อมได้ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเป็นคนดูนะกราบเทพเท้าท่านมหาทุกรูปขอขมาด้วยผมเรียนนานแล้ว ผมอาจจะแปลไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ท่านมหาก็คงจะเข้าใจนะผมอาจจะลืมลืมบ้างหลงบ้าง